สวัสดีค่ะ ชื่อ CHANETTEE WANNASAEN ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพาวค่ะ มาเล่นวันนี้จริงๆก็โอเคค่ะ แต่ว่าความรู้สึกของตัวว่าเสียโบกี้ง่ายไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเบอร์ดี้มาก็กี้เลย ก็เลยทำให้เกมค่อนข้างที่จะเสียง่ายไปหน่อย นี่ก็คือก็เล่นตามแผนปกติค่ะ แต่ว่าคือถ้าเวลาที่ไม่ on ค่ะก็คือต้อง เหมือนวันนี้เวลาที่หนูไม่ on อะไรเงี้ยหนูทำ up and down ไม่ได้ คือชิปสั้นตลอดเราต้องปรับเปลี่ยน ถ้าเกิดเวลาเราไม่ on เวลาชิปอย่างเงี้ยมันต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อยค่ะ จริงๆก็ค่อนข้างต่างค่ะ แต่ก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างจากมีหรือไม่มีมากสักเท่าไหร่ค่ะ ปีนี้ น่าจะ 4 รายการ ก็ทำให้เต็มที่คิดว่าก็น่าจะปลดล็อกได้ในแบบนี้ ค่ะ ก็เล่นตามแผนที่วางไว้ปกติค่ะ แต่ก็ระวังมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าวันนี้เสียโบกี้ง่ายอย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะ ใช่ แต่ว่าพัตต์ก็โอเคค่ะ ฝากให้กำลังใจหนูแล้วก็นักกอล์ฟท่านอื่นนะคะ ผ่านการถ่ายทอดสด เพจ Facebook ไทย WPGA